พออูภู ผออาผา พออาพา บอไอใบ บอโอกอโบก บอไอใบ บออัวบัว ปอไอไป รอโองอลง รอเอียนอเรียน ภูผาพาใบโบกใบบัวไปโรงเรียน พออพอ ถอ ถออึงอถึง รอโองอลง รอเอียนอเรียน รออูกอลูก ชออางอช้างไม้โทช้าง พอถึงโรงเรียนลูกช้าง บอไอใบ บอโอกอโบก ยออึมอยืนไม้เอกยื่น ปออินอปิ่นไม้เอกปิ่น ตอโอโตปิ่นโต หอไอไหไม้โทให้ พออูภู ผออาผา ใบโบกยื่นปิ่นโต ให้ภูผา บอไอใบ บออัวบัว ยออือนอยืนไม้เอกยื่น กอรออะกะปอเอาไปไม้จัตวาเป๋ากระเป๋า หอไอไหไม้โทให้ พออูภู ผออาผา ใบบัว ยื่นกระเป๋าให้ภูผา ชออางอช้างไม้โทช้าง นออยอน้อยไม้โทน้อย บอโอกอโบก หออูหู หอไอไหไม้เอกไม้โทให้ พออูภู ผออาผา ช้างน้อย โบกหู ให้ภูผา พออูภู ผออาผา บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ หอไอไหไม้เอกให้ ชออางอช้างไม้โทช้าง นออยอน้อยไม้โทน้อย ภูผาโบกมือให้ช้างน้อย ชออางอช้างไม้โทช้าง นออยอน้อยไม้โทน้อย ดอเออนอเดิน คอเอาเขาไม้โท ขอเอาเขาไม้โทเข้า รอโองอลง รอเอียนอเรียน รออูกอลูก ชออางอช้างไม้โทช้าง ช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง พออูภู ผออาผา ดอเออนอเดิน ตออตออตออตอไม้เอกต่อ ปอไอไป ทออีทีไม่เอกที่ รอโองอลง รอเอียนอเรียน ขอองอของ บพออูภู ผออาผา ภูผาเดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผา ปอไอไป รอเอียนอเรียน หอนออไม้หันอากาศงอหนังสออือสือหนังสือ ไปเรียนหนังสือ